สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกัน EP ที่ 320 นะคะ EP ที่ 320 นี้นะคะ น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด 64 รายการค่ะ 64 รายการนี้นะคะ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 42 นะคะ องค์ละ 300 บาทค่ะ และรายการที่ 43 ถึงรายการที่ 63 องค์ละ 400 บาทนะคะ และรายการที่ 64 องค์ละ 800 บาทนะคะ EP นี้ EP ที่ 320 นะคะ เป็นคลิปของฉบับวันที่ 10 ค่ะ เดือนมีนาคมปี 2568 ค่ะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 0814939166 ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน QR Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มีทั้งปลายทางและโอนเงินค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะคะ สะดวกเก็บเงินปลายทางเพียง1รายการนะคะ แม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทาง2องค์ขึ้นไป แม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะคะ โอนก็จะส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้านะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่1กันเลยนะ รายการที่1นะคะ จะเป็นเหรียญพ่อคูณค่ะ เหรียญพ่อคูณนั่งพานนะคะ รายการที่1 รายการที่1ด้านหลังค่ะ รายการที่1ถึงรายการที่42นะคะ จะเป็นองค์ละ300นะคะ ไม่แน่ใจราคาองค์ไหนสามารถสอบถามแม่ค้าได้อีกทีได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่1ด้านหลังค่ะ เหรียญพ่อคูณปี37รายการที่1ด้านข้าง รายการนี้รายการที่1นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่2รายการที่2นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะ รายการที่2ด้านหน้า รายการที่2ด้านหลัง รายการที่2ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่2นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่3รายการที่3นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่3ด้านหน้า รายการที่3ด้านหลัง รายการที่3ด้านข้าง รายการนี้รายการที่3ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่4 รายการที่4นะคะ เป็นร9ค่ะ รายการที่4ด้านหน้า รายการที่4ด้านหลัง รายการที่4ด้านข้าง รายการนี้รายการที่4นะคะ ปี39ต่อไปนะคะ รายการที่5รายการที่5นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อก่านรายการที่5ด้านหน้า รายการที่5ด้านหลัง รายการที่5ด้านข้าง รายการนี้รายการที่5ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่6รายการที่6นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายค่ะ วัดสวนขัน รายการที่6ด้านหน้า รายการที่6ด้านหลัง รายการที่6ด้านข้าง รายการนี้รายการที่6ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่7รายการที่7เหรียญพ่อคูณค่ะ รายการที่7ด้านหน้า รายการที่7ด้านหลังปี2519รายการนี้รายการที่7ค่ะ รุ่นสร้างบารมีนะคะ รายการที่7รายการที่7ด้านข้าง ต่อไปนะคะ รายการที่8รายการที่8ด้านหน้า รายการที่8ด้านหลัง รายการที่8ด้านข้าง รายการนี้รายการที่8ค่ะ รายการที่8โกนค่ะ รายการที่8ลิงไม้แกะนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่9รายการที่9ด้านหน้าค่ะ รายการที่9เหรียญหลวงพ่อฟักค่ะ รายการที่9ด้านหน้า รายการที่9ด้านหลัง รายการที่9ด้านข้าง รายการนี้รายการที่9นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่10รายการที่10ด้านหน้าค่ะ รายการที่10ด้านหลัง รายการนี้รายการที่10ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่11 11นะคะ เหรียญปู่เอี่ยมค่ะ ด้านหน้า11ด้านหลัง11ด้านข้าง รายการนี้รายการที่11ค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม ต่อไปนะคะ รายการที่12 12ด้านหน้าค่ะ เหรียญปู่หง รายการที่12นะคะ เหรียญหลวงปู่หง12ด้านหน้า12ด้านหลัง ปี2546ค่ะ รายการที่12 12ด้านข้าง รายการนี้รายการที่12ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่13 13หลวงปู่ทวดค่ะ ด้านหน้า13 13ด้านหลัง13ด้านข้าง รายการนี้รายการที่13ค่ะ13ก้นค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่14 14เหรียญหล่อชินราชค่ะ14ด้านหน้า14ด้านหลัง14ด้านข้าง รายการนี้รายการที่14ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่15 15ด้านหน้าค่ะ15ด้านหลัง15ด้านข้างพระหูยานค่ะ รายการที่15ต่อไปนะคะ รายการที่16 16นะคะ เป็นเหรียญร5ค่ะ รายการนี้รายการที่16เหรียญร5ค่ะ16ด้านหลัง16ด้านข้าง รายการนี้รายการที่16ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่17 17นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รายการที่17 17ด้านหน้าค่ะ17ด้านหลัง17ด้านข้าง รายการนี้รายการที่17ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่18 18นะคะ ด้านหน้าค่ะ18ด้านหลัง หลวงปู่แพ้วรายการที่18 18ด้านข้าง ต่อไปนะคะ รายการที่19 19ด้านหน้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อเต้19ด้านหน้า19ด้านหลัง19ด้านข้าง รายการนี้รายการที่19นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่20ค่ะ20นะคะ เป็นเหรียญปู่ขาวค่ะ20ด้านหน้า20ด้านหลัง20ด้านข้าง รายการนี้รายการที่20ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่21 21พระกิ่งค่ะ21ด้านหน้า21ด้านหลัง พระกิ่งมารวยนะคะ รุ่นหนึ่งวัดสมันรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ รายการนี้รายการที่21นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่22 22เป็นเหรียญหล่อพระพุทธโสธรค่ะ22ด้านหน้า22ด้านหลัง22ด้านข้าง รายการนี้รายการที่22นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่23 23ด้านหน้าค่ะ23ด้านหลัง เหรียญพ่อจง รายการนี้รายการที่23ค่ะ23ด้านข้าง ต่อไปนะคะ รายการที่24ค่ะ24นะคะ เป็นเหรียญปู่เอี่ยมค่ะ24ด้านหน้า24เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ24ด้านหลัง24ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่24นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่25ค่ะ25ด้านหน้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อท่านคิง รายการที่25ปี2520 25ด้านหลัง25ด้านข้างค่ะ รายการนี้รายการที่25นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่26 26เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ26ด้านหน้า26ด้านหลัง26ด้านข้าง รายการนี้รายการที่26นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่27 27เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ27ด้านหน้า27ด้านหลัง ปี2518 27ด้านข้าง รายการนี้รายการที่27ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่28ค่ะ28นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์28ด้านหน้า28ด้านหลัง ปี2505 28ด้านข้าง รายการนี้รายการที่28ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่29 29นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ รายการที่29ปี2507 29ด้านหลัง29ด้านข้าง รายการนี้รายการที่29นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่30 30นะคะ เป็นเหรียญปู่หมุนค่ะ30ด้านหน้า30ด้านหลัง ปี2543ค่ะ รายการที่30 30ด้านข้าง รายการนี้รายการที่30นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่31 31นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจือค่ะ31ด้านหน้า31ด้านหลัง31ด้านข้าง รายการนี้รายการที่31นะคะ ต่อไปรายการที่32 32เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะปี2503 32ด้านหลัง32ด้านข้าง รายการนี้รายการที่32นะคะต่อไปนะคะรายการที่33 33เหรียญหลวงพ่อจงค่ะด้านหน้า33ด้านหลัง33ด้านข้างรายการนี้รายการที่33นะคะต่อไปนะคะรายการที่34 34รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ34ด้านหน้า34ด้านหลัง34ด้านข้างรายการนี้รายการที่34นะคะ34ก้นค่ะต่อไปนะคะรายการที่35ค่ะ35ด้านหน้าค่ะ35ด้านหลัง35ด้านข้าง รายการนี้รายการที่35ค่ะต่อไปนะคะรายการที่36 36เป็นเหรียญพระพุทธชินราชค่ะรายการที่36ด้านหน้า36ด้านหลัง36ด้านข้างรายการนี้รายการที่36นะคะต่อไปนะคะรายการที่37 37พ่อปานขี่ปลาค่ะ37ด้านหน้า37ด้านหลัง37ด้านข้าง รายการนี้รายการที่37นะคะต่อไปนะคะรายการที่38ค่ะ38นะคะเป็นเหรียญพระพุทธโสธรค่ะรายการที่38ด้านหน้า38ด้านหลัง38ด้านข้าง รายการนี้รายการที่38ค่ะต่อไปนะคะรายการที่39 39เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ39ด้านหน้า39ด้านหลัง39ด้านข้างรายการนี้รายการที่39นะคะต่อไปนะคะรายการที่40 40หลวงปู่ทวดค่ะด้านหน้า40ด้านหลัง40ด้านข้างรายการนี้รายการที่40ค่ะเหรียญหลวงปู่ทวดต่อไปรายการที่41 41ด้านหน้าค่ะ41เหรียญกลมหลวงพ่อกั่นค่ะด้านหน้า41ด้านหลัง41ด้านข้าง รายการนี้รายการที่41ค่ะต่อไปนะคะรายการที่42 42เหรียญหลวงพ่อแช่มค่ะ42ด้านหน้า42เหรียญหลวงพ่อแช่มปี2486ค่ะ42ด้านหลัง42ด้านข้าง รายการนี้รายการที่42นะคะ300บาทค่ะ ต่อไปนะคะรายการที่43ถึงรายการที่63องค์ละ400บาทนะคะ รายการที่43นะคะด้านหน้าค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นค่ะรายการที่43 43ด้านหลัง รายการที่43นะคะเหรียญหลวงพ่อกัน43นะคะ เปิดแบ่งปันที่400บาท รายการที่43ต่อไปรายการที่44 44เหรียญหลวงพ่อทวดค่ะด้านหน้า44ด้านหลัง รายการนี้รายการที่44นะคะเหรียญหลวงพ่อทวด400บาท ต่อไปนะคะรายการที่45 45นะคะเป็นพระพุทธโสธรค่ะด้านหน้า45ด้านหลัง พระพุทธโสธรค่ะรายการที่45 400บาท ต่อไปนะคะรายการที่46เหรียญพ่อฉุย46เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะด้านหน้า46ด้านหลัง46เหรียญพ่อฉุยค่ะ400บาทต่อไปรายการที่47 47นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกัน ด้านหน้าค่ะ47ด้านหลัง รายการนี้รายการที่47นะคะ400บาทต่อไปนะคะรายการที่48 48เหรียญหลวงพ่อเอียค่ะ48ด้านหน้า48ด้านหลัง รายการนี้รายการที่48นะคะ400บาทต่อไปรายการที่49 49เหรียญพ่อคูณค่ะ49ด้านหน้า49ด้านหลังปี2519รายการที่49 400บาท ต่อไปนะคะรายการที่50 50เป็นเหรียญปู่เอี่ยมค่ะ50ด้านหน้า50ด้านหลัง รายการที่50นะคะ400บาทค่ะต่อไปรายการที่51 51เหรียญอาจารย์ฟ้านอาจารย์โลค่ะรายการที่51ด้านหน้า51ด้านหลังปี2507รายการที่51นะคะ400บาทต่อไปรายการที่52 52เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะด้านหน้า52ด้านหลังนะคะ400บาทรายการที่52ต่อไปนะคะรายการที่53ค่ะ53เป็นเหรียญปู่ทิมนั่งพานค่ะ53ด้านหน้า53เหรียญปู่ทิมนั่งพานค่ะด้านหน้า53ด้านหลัง400บาทค่ะรายการที่53ต่อไปรายการที่54 54นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินท่ามะไฟค่ะ54ด้านหน้า54ด้านหลัง54ด้านข้างรายการนี้รายการที่54ค่ะ54ก้น400บาทค่ะรายการที่54ต่อไปรายการที่55 55ด้านหน้าค่ะ55ด้านหลัง ปี2506 55ด้านข้าง ต่อไปนะคะรายการที่56 56ด้านหน้าค่ะหลวงพ่อทอง วัดบ้านโนนยาง รายการที่56ค่ะ56ด้านหลัง56ด้านข้าง รายการนี้รายการที่56นะคะ400บาทค่ะต่อไปรายการที่57 57เหรียญแม่บุญเรือนค่ะ57ด้านหน้า57ด้านหลัง57ด้านข้างรายการนี้รายการที่57ค่ะต่อไปนะคะรายการที่58 58ด้านหน้าค่ะเป็นเหรียญพ่อท่านเขียวรายการที่58 58ด้านหน้าค่ะ58ด้านหลัง400บาทปี2513 58นะคะ400บาทต่อไปรายการที่59 59นะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง59ด้านหน้า59ด้านหลัง400บาทค่ะรายการที่59ต่อไปนะคะรายการที่60 60เหรียญปู่โต๊ะค่ะด้านหน้า60ด้านหลังปี2511รายการที่60นะคะ400บาทต่อไปรายการที่61 61ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนค่ะ61ด้านหน้า61ด้านหลัง400บาทรายการที่61ต่อไปนะคะรายการที่62 62นะคะเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือค่ะ62ด้านหน้า62ด้านหลัง400บาทรายการที่62ต่อไปนะคะรายการที่63 63พระปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะ63ด้านหน้า63ด้านหลัง400บาทค่ะรายการที่63ต่อไปนะคะรายการที่64รายการสุดท้ายนะคะ64สิงห์ค่ะ64ด้านหน้าเปิดราคาแบ่งปันไว้ที่800บาทนะคะรายการที่64 64ด้านหลังค่ะ รายการนี้รายการที่64นะคะ800บาทนะคะวันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆครบแล้วนะคะ64รายการนะคะ ไม่แน่ใจราคาองค์ไหนสามารถสอบถามแม่ค้าได้อีกทีหนึ่งได้เลยนะคะช่องทางการติดต่อของน้องนะคะโทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 081-493-9166 ค่ะหรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยหรือจะสแกน QR Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะบริการเก็บเงินปลายทางนะมีทั้งปลายทางและโอนเงินนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะคะสะดวกเก็บเงินปลายทางเพียง1รายการแม่ค้าต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง50บาทค่ะแต่ถ้าเก็บปลายทาง2องค์ขึ้นไปแม่ค้าจะส่งให้ฟรีนะ โอนก็จัดส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้านะ ไว้เจอกันใหม่กับ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ